Movie Shake.
สวัสดีครับได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันเลยครับดิสนีย์และ Pixar จับมือปล่อยผลงานแอนิเมชันใหม่ล่าสุดอย่าง Elemental หรือชื่อไทยว่าเมืองอลวนธาตุอลเวง เรื่องราวเกิดขึ้นใน Element City นะครับซึ่งเป็นเมืองที่เหล่าธาตุต่างๆที่เรารู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันแอนิเมชันเรื่องนี้จะพาเราไปรู้จักกับเอมเบอร์สาวแก่นแกร่งและฉลาดหัวไวไฟแรงที่วันหนึ่งได้พบกับหนุ่มธาตุน้ำที่ชื่อว่าเวดหนุ่มร่าเริงที่ใช้ชีวิตแบบปล่อยไหลชิลๆในทุกสถานการณ์และเข้ามาเปลี่ยนทัศนคติต่อโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่เรื่องราวสุดโรแมนติกของวัยรุ่นต่างธาตุจึงเริ่มต้นขึ้นครับ Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวงกำกับโดยปีเตอร์ซอนพร้อมด้วยเลอาลูวิสและมามาดูเอทีให้เสียงตัวละครเอมเบอร์และเวดครับเตรียมพบกับพวกเขาได้ สิบห้า มิถุนายนปีหน้านะครับ
I'm Wade.
I'm Ember.
เอาละครับแล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Movie Shake.